สวัสดีทุกคนพบกันอีกแล้วกับช่อง EB.Bahboh วันนี้เราจะมาทำคลิปทิ้ง Skincare มูลค่า หนึ่งแสน บาท เออ ก็หลายๆคนเนี่ยจะเป็นเหมือนเราก็คือจะเป็นโรคจิตก็คือรู้ว่า Skincare ตัวนี้มันแบบหมดอายุการใช้งานแล้ว แต่ว่าเราก็ยังเก็บ packaging ไว้อยู่เพราะอะไร เพราะว่า packaging มันสวยเอามาประดับตกแต่งห้องได้ใช่ไหม แต่ว่าวันนี้เราจะมาตัดสินใจทิ้ง Skincare ทุกอย่างที่มันหมดอายุแล้ว เราก็จะมาสอนทุกคนดูว่าเมื่อไหร่ควรจะทิ้ง Skincare เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนแล้วเพราะว่ามันมีงานวิจัยนะทุกคนว่าผู้หญิงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะจะมี Skincare ที่มันหมดอายุการใช้งานแล้วอยู่ในชั้น Skincare ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ยอมทิ้งพวกมันไปเนี่ยการใช้ Skincare พวกนี้ไปที่มันหมดอายุโดยที่เราไม่รู้เนี่ยมันก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองหรือว่าเกิดเป็นสิวเรื้อรังได้ดังนั้นเนี่ยถ้าใครมีปัญหาสิวแล้วก็รักษาไม่หายสักทีก็ลองกลับไปดูในชั้น Skincare หรือว่าโต๊ะเครื่องแป้งของทุกคนว่าเอ้ยมันมี Skincare ที่หมดอายุอยู่หรือเปล่า หลักการดูตัวหมดอายุของ Skincare อ่ะมันจะมีสองค่าค่าแรกก็คือตัว EXP EXP หรือว่า Expiry Date เนี่ยมันคือวันที่เราจะดูก็ต่อเมื่อ Skincare นั้นยังไม่ได้ถูกเปิดใช้ทุกคน get ไหมสมมติว่า Skincare ตัวหนึ่งเนี่ยมันผลิตออกมาแล้วเรายังไม่ได้เปิดใช้เลยเราจะดูว่ามันหมดอายุหรือยังเนี่ยเราต้องดูที่ EXP แต่ว่าถ้าเราเปิดใช้ปุ๊บมันต้องไปดูอีกค่าหนึ่งแล้วก็คือตัว PAO PAO เนี่ยย่อมาจากอะไรย่อมาจากตัว Period After Open ก็คือระยะเวลาของ Skincare นั้นๆว่ามันจะมีอายุเท่าไหร่หลังการเปิดใช้นะทุกคนมันก็จะมีประมาณแบบ สาม เอ็ม ก็คือ สาม เดือนบ้าง หก เอ็ม ก็คือหก มันก็คือ หก เดือน หรือว่า สิบสอง เอ็ม ก็คือ หนึ่ง ปี หรือว่า ยี่สิบสี่ เอ็ม ก็คือ สอง ปีนั่นเอง โดยค่าตัวนี้มันจะดูตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นให้ดูนะเนี่ยเห็นไหมว่าตัวนี้มันคือ หก เอ็ม เมื่อเราเปิดใช้ Skincare เมื่อใดปุ๊บนะ เราก็ไม่สามารถดูค่าการหมดอายุจาก EXP ได้เลย การดูที่ถูกต้องก็คือ PAO แล้ว Skincare บางตัวนะ โดยเฉพาะใครที่ชอบใช้ Skincare ที่สาย clean มากๆ ที่แบบไม่มีพวกสารกันเสีย พวกนี้จะมีระยะเวลาหลังการเปิดใช้เนี่ยเร็วมาก บางตัวก็ สาม เดือน มากสุดที่เราเคยเจอก็คือประมาณแค่ หก เดือนเอง ดังนั้นถ้าใครใช้ Skincare สาย clean ต้องหมั่นเช็คนะว่าค่าพวกนี้มันมันเท่าไหร่บ้าง ดังนั้นเราก็เลยมี trick ในการแบบการใช้ Skincare แบบมีสติแล้วเราจะได้รู้ว่ามันจะหมดอายุเท่าไหร่ก็คือเราจะเขียนแบบนี้ไว้ตลอดเลยทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นปะเออเดี๋ยวให้กล้องดู ก็คือเราจะเขียนตัวข้างบนเนี่ยเป็นวันที่ที่เราเปิดใช้ สมมุติอันนี้เราเปิดใช้วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งปีหกสี่ใช่ไหม แล้วก็ตัว PAO เนี่ยมัน หก เดือน ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้รู้ว่าเวลาที่เราควรจะทิ้ง Skincare ตัวนี้เมื่อไหร่ ก็คือตอนนี้ก็ประมาณเดือน เจ็ด แล้วก็คือเราก็ควรทิ้งอันนี้ได้แล้ว เพราะว่าวันที่ หนึ่ง เดือน เจ็ด ปี หกสี่ ก็คือผ่านวันที่อัดคลิปนี้มาแล้ว ดังนั้นเนี่ย Skincare ตัวนี้ก็ทิ้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะ ถ้าใครแบบใช้ตัวที่มันอ่อนโยนมากๆเนี่ย มันจะมีตัว PAO อ่ะก็คือ สาม เอ็ม ก็คือ สาม เดือนเท่านั้น อันนี้เราต้องเขียนระบุชัดเจนเลยทุกคนว่าเอ้ยวันที่เปิดมันคือวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ PAO มันกี่เดือน เออ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยจะเป็นการใช้ Skincare ได้อย่างประสิทธิภาพที่สุด เพราะว่ามั่นใจเลยถ้าใครหลายๆคนเนี่ยเดินกลับไปดูชั้น Skincare ของทุกคนนะ มันต้องเจอ Skincare ที่หมดอายุแน่นอน เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาทำการทิ้ง Skincare ซึ่งเรามั่นใจว่า Skincare ทั้งหมดที่ทิ้งเนี่ยราคาต้องมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสน บาทแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนบ้าที่ชอบเก็บ Skincare ไว้โดยที่ไม่ทิ้ง ไปทุกคนไปเก็บกัน เราก็จะมีอุปกรณ์ในการเก็บนะทุกคนมา ตัวนี้ก็คือ PAO เนี่ยมันเท่าไหร่ อ๋อ มัน สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนก็คือ หนึ่ง ปี อันนี้เราเปิดประมาณปีกว่าแล้ว ก็ต้องทิ้งไปก็เหลือประมาณครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องเสียดายทุกคนเพื่อสุขภาพผิวที่ดี อ่า ตัวต่อมา ตัวนี้เป็นม้าของซูซานคอฟแมน ตัวนี้ก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทเลยทุกคน ซึ่งตัวนี้เรามั่นใจว่ามัน PAO น่าจะไม่เกินปีหนึ่ง แต่เราเปิดใช้มาประมาณปีกว่าแล้วก็น่าจะหมดอายุแล้วก็ต้องตัดสินใจทิ้งไป ทิ้งไปเลย อุ้ยคามิดิสเยอะมาก อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้ สิบสอง เดือนเหมือนกัน อันนี้ยังไม่หมดอายุ มาเดี๋ยวเรามาทิ้งไปเรื่อยๆเลย กันแดด ดี ไอ ไอ อันนี้น่าจะหมดอายุแล้วมั้ง ปีกว่าแล้วทิ้งไปเถอะ ลุกเซส ลุกเซสหกเดือน อุ้ยเหลือแบบ เหลือเยอะมากเลยอ่ะ ไม่ได้ใช้ ต้องทิ้งไปแล้ว เสียดาย ใช้ไม่ทัน เพราะเก็บไว้ลึกมาก อ่ะทุกคนนี่นะ นี่ก็เป็น Skincare ที่ได้มาแบบหนึ่งปีกว่าแล้ว ทุกคนโหวตมาซิต้องทิ้งหรือเปล่า เพราะว่าน้องคนนี้นอกจากทาหน้าไม่ได้แล้วยังทำให้เสียเงินเยอะมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำ Skincare แตกเยอะมาก งานอดิเรกของทามูนะทุกคนก็คือปีนชั้น Skincare แล้วก็เขี่ยของไปเลยทามูไปเลยต้องทิ้ง <laughs> อันนี้ยังไม่ได้แกะใช้เลย เดี๋ยวใช้ วิตามินซีของคิวได้ สิบแปด เดือน แต่ว่าต้องดูดีๆนะ ว่ามันมีการออกซิไดซ์หรือเปล่า เพราะมันขึ้นอยู่กับการเก็บของแต่ละคนด้วย ถ้ามันออกซิไดซ์แล้วเนี่ย เราก็แนะนำว่าให้ทิ้งเลย เพราะว่าใช้ไปเนี่ยก็ไม่สามารถหวังผลของวิตามินซีได้ เพราะวิตามินซี วิตามิน เอ เนี่ย ออกซิไดซ์ง่ายมากทุกคน อ่า แกงนี้ก็คือหมดอายุแล้วก็หมด หมดจริงๆ เออ ทิ้งไป อะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไป ไม่ต้องเสียดายทุกคน ทิ้งไป ทิ้งมันไปซะ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะมาคิดราคาในแต่ละตัวกันเพื่อประมาณว่า skincare ที่เราทิ้งหมดเนี่ยมันเท่าไหร่ก็คือเรามั่นใจเลยว่าราคามันต้องเกินแบบมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันแน่นอนอะเออคิดไปแล้วก็แบบเศร้า อันนี้เสียดายเลยเยอะมาก โอ้ ทุกคนอันนี้คือ skincare ทั้งหมดที่เราทิ้งไปในวันนี้มูลค่า หนึ่งแสนสองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด บาท ก็คือจุกมากแต่ว่าเออมันก็ต้องทิ้งไปอะเนาะเพราะมันหมดอายุเสียดายก็เสียดายแต่ด้วยความที่เราชอบซื้อเราก็ต้องชอบทิ้งด้วยไม่งั้นเนี่ยห้องมันก็จะรกแล้วก็เราก็จะได้ใช้ skincare ที่มันหมดอายุไปด้วยดังนั้นเนี่ยถ้าใครเป็นเหมือนเรานะอย่าลืมที่จะทิ้ง skincare เพราะว่าไม่ต้องเสียดายเพราะว่าการใช้ skincare ที่มันหมดอายุแล้วอะมันอาจจะทำให้หน้าเราเนี่ยเกิดการระคายเคืองแล้วก็เป็นสิวเรื้อรังได้ดังนั้นเนี่ยทิ้งไปเถอะอะไรที่มันไม่ดีเราก็ต้องทิ้งมันไปเข้าใจไหมทานสายไอจะขี้อยู่ให้แหลกเลยเออดังนั้นก็ทิ้งไปทิ้งไปทิ้งไปไม่ต้องเสียดายแต่ว่าถ้าใครชอบแบบ packaging อะไรตัวไหนมากๆอะนะเราก็แนะนำว่าควรจะเท skincare ที่เหลือออกแล้วก็ล้างก่อนไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดการเน่าแล้วก็บูดเน่าบูดเล้งได้เออดังนั้นก็ทิ้งทิ้งไปเลยเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วก็สุดท้ายฝากไว้ถ้าเราเปิดใช้ skincare นั้นแล้ววันเวลาที่มันหมดอายุเนี่ยไม่ได้ดูที่ EXP นะให้ดูที่วันที่เปิดบวกกับค่า PAO ก็คือตัว Period After Open ก็คือระยะเวลาหลังการเปิดมันก็จะมี สาม เดือน สาม เอ็ม หก เอ็ม บ้างหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะดังนั้นเนี่ยถ้าใครอยากใช้ skincare แบบมีประสิทธิภาพนะเราแนะนำว่าควรจะเขียนวันแบบที่เราบอกไว้ไม่งั้นเนี่ยก็จะวุ่นวายเหมือนเราว่าเอ้ยสรุปแล้วควรทิ้งหรือยังเราก็จะเป็นการดองดองดอง skincare มันก็จะทำให้ห้องเรารกมากหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย เดี๋ยวจะให้ดูเดี๋ยวจะให้ดู ตึงเห็นปะ